โอเคก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆหนูๆน้องๆชาว Free Fire กันทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเกมที่ผมได้ ไปตบสั่งสอนตัวตึงนะครับ ที่ตึงแค่ปากนะครับ อืม มีการมาเปิดไมค์ว่าคนอื่นเล่นโคตรกากอีกอะเออ แต่แม่งไม่ส่องกระจกชะโงกดูเงาตัวมันเลยว่ามันเล่นกากขนาดไหน เล่นโง่ขนาดไหน เออ คือมันมีดีแค่ปากอะเหมือนที่พูดไปนะครับ อืม ตายเสร็จปุ๊บก็ปากดีนะครับ อืม ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อรอดูคลิปเต็มได้ และเพื่อนๆจะรู้ว่าไอ้คนนี้ค่อนข้างเอาเรื่องนะครับ แต่ก็เหมือนที่พูดไปนะ มาปากดีกับใครไม่มาปากดี มาปากดีกับราชาขี้แอ็คนะครับ ก็โดนผมตบสั่งสอนไปตามสเต็ปนะครับ ถึงขั้นนะครับพอเรารู้ว่าเราทำคลิปมีช่อง YouTube หนียุบตี้ไปแล้วก็ลบเพื่อนผมหนีไปดื้อๆนะครับ ผมนี่อย่างชอบเลยไอ้พวกนี่ ก็เหมือนที่พูดไปเราต้องทำคลิปให้เขาเช็คสภาพเขาหน่อยว่า สภาพเขาเป็นยังไง สภาพเขาเป็นแบบไหน เอออ่ะเดี๋ยวให้ดูช็อตนี้ก่อนแล้วกันช็อตที่เขาโดนผมสวนนะครับ เอาแยะ เบอร์สี่นี่แม่งสุดยอด
ตาย
First blood.
ขอขำหน่อยนะขำได้ไหม
โอ้ โหกากชิบหายเวน เอาไอ้สัส
ใจเย็นๆนะ
ใครใครกากเพื่อนใครกาก ฮะไอเบอร์สี่ใครกากมึงพูดได้ถูกนะ
สัส อะไรครับน้องอะไรครับ
มึงมึงพูดได้ถูก มึงมึงพูดได้ถูกว่าใครกาก
Double kill.
ตาตายซะ
เออ กูไม่รู้ใครนะไอ้ที่คือตั้งแต่เกมที่หนึ่งยังยังเกมที่สามเกมที่สี่เลยเนี่ยคือเห็นตายก่อนเพื่อนตลอดอ่ะ โอ้โห ใครว่ากากอ่ะฮัลโหล ใครกากเหรอวะ
ใจเย็นๆนะ
วิ่งไปตายก่อนเพื่อนตลอดเลยยังมาบอกว่าคนอื่นกากไอ้เหี้ยมึงนี่ไม่ดูกระจกส่องกระจกชะโงกดูเงามึงเลย เนี่ยตายก่อนเพื่อนอีกแล้วอ่ะเออคืออะไร
เยี่ยมเลย
First blood.
ใครว่ากากอ่ะฮัลโหล งั้นตอบตอบกูให้ชัดหน่อยดิ กูนี่อย่างชอบไอ้แบบนี้ ก็นั่นแหละครับเป็นช็อตที่เขาโดนผมสวนไปนะครับแต่ก็เงียบไปตาม step นะครับ แล้วก็มันจะมีช็อตจบเกมนะครับที่ผมเชิญเขาเข้าตี้ พอเขารู้ว่าเราทำคลิปเขาก็หนียุบตี้แล้วก็ลบเพื่อนเราไปเลยหนีไปดื้อๆทั้งๆเราก็บอกให้เขามาดูสภาพเอานะครับว่าใครเล่นโคตรกากนะครับอืมแล้วมันจะมีช็อตตั้งแต่ต้นเกมด้วยเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูเลยช็อตเด็ดๆแล้วเพื่อนจะรู้ว่าไอ้คนนี้มันมีดีแค่ปากนะครับแต่มันไม่ดูหรอกว่ามันเล่นฉลาดมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูช็อตเด็ดๆกันเลย
First blood.
อะไรใครเปิด
ตายไปซะ
Double kill.
ใครเปิดไมค์ไอ้เบอร์สี่ใช่ไหมมันว่าอะไรวะ
ตายไปซะน้อง
เยี่ยมเลย
บักควายตายไปควาย
เดี๋ยวผมจะดูเชิงมันก่อนมันจะเปิดไมค์อะไรขนาดไหนไหม
Double kill.
ถ้าไม่ไหวผมก็เปิดไมค์สวนนะ ตายแล้วก็แม่งปากดีไอ้พวกนี้ เดี๋ยวเราจะดูเชิงมันก่อน อ๋อไอ้เบอร์สี่ไอ้ที่ damage ไม่ได้สัก damage อะ
First blood.
ดูนะดูดูดูไอ้เบอร์สี่นะ damage ยังไม่ได้สัก damage ตายสองเกมละ มันยังไม่ได้สัก damage เลยเออ
Triple kill.
เอ้ย ขนาดเน็ตไม่ดีได้มาสาม kill ดื้อๆอะ คืออะไร เน็ตผมไม่ดีอ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เบอร์สี่นี่คือแบบโอ้โหโคตรกะโหลกกะลา ดูเกมนี้เขาจะวิ่งไปตายเหมือนเกมก่อนหน้าอีกไหม โอ้โห เปิดไมค์ไหมเบอร์สี่มึงตึงเกินไหมเบอร์สี่ ดูเชิงมันก่อนเราอย่าเพิ่งเปิดไมค์ โอ้โห แต่ละตัว
ตายไปซะ
เนี่ยตายไปซะอีกแล้ว อะไรของมันวะ
Double kill.
เกมนี้ต่อให้เราแพ้เราก็ไม่ลบนะดาวเราก็ไม่ลบนะเกมนี้ เอาแยะ เบอร์สี่นี่แม่งสุดยอด
ตึงจัด
ตาย
First blood.
ขอขำหน่อยนะขำได้ไหม
โอ้ โหกากชิบหายเวน เอาไอ้สัส
ใจเย็นๆนะ
ใครใครกากเพื่อนใครกาก ฮะไอเบอร์สี่ใครกากมึงพูดได้ถูกนะ
สัส อะไรครับน้องอะไรครับ
มึงมึงพูดได้ถูก มึงมึงพูดได้ถูกว่าใครกาก
Double kill.
เนี่ยตายก่อนเพื่อนอีกแล้วอ่ะเออคืออะไร
เยี่ยมเลย
First blood.
ใครว่ากากอ่ะฮัลโหล งั้นตอบตอบกูให้ชัดหน่อยดิ กูนี่อย่างชอบไอ้แบบนี้
เยี่ยมเลย
Triple kill.
ขอบคุณนะ
ก็นั่นแหละ เผื่อใจตั้งแต่ต้นเกมแล้วว่ายังไงก็เอาเอาชนะฝั่งตรงข้ามไม่ได้ ตี้เรามันตึงเกิน <laughs> โดยเฉพาะไอ้เบอร์สี่นี่ตึงกว่าเพื่อน อ่ะอันนี้เอ่อชื่อช่อง YouTube พี่นะไอ้น้อง เดี๋ยวมารอดูคลิปเกมที่เล่นเจอพี่ก่อนหน้า และโดนพี่จัดให้ไปชุดชุดหนึ่งชุดเล็กๆอ่ะเออ เดี๋ยวมารอดูมารอดูสภาพนะว่าใครไม่รู้เล่นโคตรกาก กากไม่พอนะ เล่นโคตรโง่อะ กล้าพูดคำนี้เลยนะจริงๆกล้าพูดคำนี้เลย ยังมาเปิดไมค์ขิงคนอื่นอีก อ้าวออกไปแล้วครับตอนนี้ ออกไปแล้วเผลอๆเดี๋ยวลบเพื่อนเราด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับรอดู อ้าวมันออกไปนี่ผมพูดแล้วยังไม่ทันขาดคำ คือ ถ้ามันรู้ว่าเราทำคลิปคือผมเจอมาเยอะไงไอ้พวกประเภทเนี้ยจนผมรู้เชิงมันหมดแล้วเพื่อนๆเห็นปะผมพูดแล้วว่าเดี๋ยวมันลบเพื่อนว่ามันลบเพื่อนเราไปเลยว่าพอมันรู้ว่าเราทำคลิปมันก็จะ เชิงนี้ตลอดนะครับอืมแต่ถ้ามันไม่ถ้าถ้ามันรู้ว่าถ้าสมมติถ้ามันไม่รู้ว่าเขาทำคลิปมันก็จะเก่งอยู่อย่างเงี้ยเก่งอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆอืมแต่ถ้ามันรู้ว่าเขาทำคลิปเนี่ยดูกรณีนี้ยกตัวอย่างเลย ออกตี้ไปแล้วก็ลบเพื่อนเราทิ้งนะครับเราให้ชื่อช่องเขาไปแล้วนะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูในใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับ ว่าเจ้าตัวเขาเนี่ยจะกล้ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้หรือเปล่า แต่ผมดูนะประมาณผมตีไปเลยประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียวอะมีเปอร์เซ็นต์เดียวที่มันจะกล้ามาคอมเมนต์มีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่กล้ามาคอมเมนต์ครับมีเปอร์เซ็นต์เดียวที่มันจะกล้ามาคอมเมนต์เท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็ดูยกตัวอย่างอย่างนี้ก็พอพอมารู้ว่าเราทำคลิปมันก็ไม่กล้าอยู่ในตี้เรานานนะครับอืมออกตี้เราไปปุ๊บออกลบเพื่อนเราเลยเห็นไหมอืมก็ตามสภาพนะครับตามสภาพเดี๋ยวเรา ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆก็ดูสภาพมันเอาแล้วกันนะครับว่าสภาพมันเป็นสภาพไหนนะครับ พอเขารู้ว่าเราทำคลิปก็เหมือนที่พูดไปไม่กล้าอยู่ในตี้เรานานนะครับอืม เดี๋ยวมารอลุ้นกันดูนะครับแต่ผมดูแล้วมันมันไม่กล้ามาคอมเมนต์หรอกไอ้ประเภทเนี้ยอืม เดี๋ยวผมจะซูม UID ให้เพื่อนได้ดูกันหน่อยแล้วกันเขาเป็นหัวแคนด้วยเรื่องของเรื่องนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ นี่นะครับ ชื่อแคนเขานะครับ นี่เขาเป็นหัวแคนด้วยนะ อืมเขาเป็นหัวหน้าแคนด้วย นะครับ เราต้องทำคลิป ให้เขาดูสเต็ปตัวเขาเองหน่อยนะครับ อืม นะครับ ที่มันพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันโดนตัวมันเองทั้งหมดเลยนะ จริงๆ ผมกล้าพูดได้คำนี้เลย เพราะผมนี่เป็นตัวตัวแบกนะ เออ มีผมได้เป็น เอ็ม วี พี เพื่อนๆก็คงเห็นนะครับ อืม นี่ชื่อในเกมเขานะ ดูกันให้ชัดๆ ใครรู้จักหรือมีเขาเป็นเพื่อนในเกม ก็บอกให้เขามาดูคลิปสภาพตัวเขาได้นะครับ คลิปนี้ผมทำไว้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกุมภานะครับ ประมาณสี่ทุ่มนะครับ ที่ผมเจอเขาสามทุ่มเกือบเกือบสี่ทุ่มนะครับ อืม นี่นะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปเต็มๆตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมก่อนอื่นผมต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับ ยังไงก็ดูให้จบคลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ ยังไงก็ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วย หรือถ้าใครอยากเห็นคลิปแบบไวๆ เวลาที่ผมลงปุ๊บเห็นปั๊บเงี้ย เพื่อนๆก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ กดกระดิ่งเอาไว้เวลาที่ผมลงคลิป มันจะได้เด้งข้อความไปหาโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าหากใครที่กดติดตามไว้แล้วก็ต้องขอกราบขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มๆตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมกันเลย แล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าไอ้เบอร์สี่เนี่ย มันเล่นตึงกว่าเพื่อนสุด <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ อืมผมจะพูดพากไปในคลิปด้วยนะครับ เพราะผมก็เหมือนที่พูดไปผมมาเก็บภารกิจรายสัปดาห์เฉยๆนะครับ อืม นี่นะครับ เข้ามาในเกมแล้ว อ่ะ ไปดูเลย โอเค ตอนนี้เราก็ มาเล่นโหมดสี่วีสี่จัดอันดับนะ ปกติผมขึ้นแดงแล้วผมจะไม่เล่น แต่ว่ามันมีภารกิจ รายสัปดาห์มาอีกหนึ่งภารกิจก็คือ สังหารศัตรูสิบคนในโหมดสี่วีสี่จัดอันดับนะครับ ผมก็ลองเข้าไปเล่น ผมก็ไปเล่นเกมก่อนหน้าแล้วแหละนะครับ เป็นเกมก่อนหน้า ได้มาแล้วสามคิว เราขาดอีกเจ็ดคิวนะตอนนี้ เราจะไปช่วยเบอร์สอง
First blood.
เยี่ยมเลย
อื้อหือ ผมพลาดเองช็อตนี้อะ อะไรใครเปิด
ตายไปซะ
Double kill.
ใครเปิดใหม่เบอร์สี่ใช่ไหมมันว่าอะไรวะ
ตายไปซะน้อง
เยี่ยมเลย
บักควายตายไปควาย
เดี๋ยวผมจะดูเชิงมันก่อนมันจะเปิดไมค์อะไรขนาดไหนไหม
Double kill.
ถ้าไม่ไหวผมก็เปิดไมค์สวนอะ ตายแล้วก็แม่งปากดีไอ้พวกนี้ เดี๋ยวเราจะดูเชิงมันก่อน เฮ้ยเน็ตผมเป็นไรวะเนี่ย ปิดเน็ตเปิดใหม่ดิ อ๋อไอ้เบอร์สี่ไอ้ที่ damage ไม่ได้สัก damage อะ
First blood.
ดูนะดูดูดูไอ้เบอร์สี่นะ damage ยังไม่ได้สัก damage ตายสองเกมละ มันยังไม่ได้สัก damage เลยเออ เน็ตผมเป็นอะไรก็ไม่รู้
พี่ชู มีอะไร ลูกลูกอยู่ไหนอะคะหนูว่า
เน็ตเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ได้เสื้อแดงวิ่งมาดูนะ อ้าวเรียบร้อยโดนสวนละตุ๋ย
Double kill. Triple kill.
เฮ้ย ขนาดเน็ตไม่ดีได้มาสามคิวดื้อๆอ่ะ คืออะไร เน็ตผมไม่ดีอ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมจะ ดูเน็ตก่อนไหม มันเป็นอะไรเน็ตเนี่ย ผมจะไม่ซื้อปืนนะเน็ตผมไม่ค่อยดีเสียดายตังค์ เบอร์สี่นี่คือแบบโอ้โหโคตรกะโหลกกะลา ดูเกมนี้เขาจะวิ่งไปตายเหมือนเกมก่อนหน้าอีกไหม โอ้โห
งานบริษัท แต่หนูว่า
เปิดไมค์ไหมเบอร์สี่มึงตึงเกินไหมเบอร์สี่
ว่าแต่ละคนต้องทำอะไรบ้าง ถ้าเราช่วยกัน
ดูเชิงมันก่อนเราอย่าเพิ่งเปิดไมค์
ก็จะไม่มีใคร
โอ้โห
ทั้งงานบ้าน
แต่ละตัว
ทั้งงานเลี้ยงลูกก็จะไม่เป็นภาระของใคร
ตายไปซะ
เนี่ยตายไปซะอีกแล้ว อะไรของมันวะ
Double kill.
เกมนี้ต่อให้เราแพ้เราก็ไม่ลบนะดาวเราก็ไม่ลบนะเกมนี้
ชิวๆเพื่อน
เพราะว่าเราชนะติดต่อกันสองเกมก่อนหน้า ดูเน็ตผมดีๆนะ
Triple kill.
เชี่ย
ไอ้นี่มันมันปากมันเงียบไม่ได้จริงๆนะไอ้เบอร์สี่เนี่ย
ได้แล้วจ้ะ
เล่นปืนอะไรดี
ขอกะเพราหมูสับไข่ดาวจานหนึ่งจ้า เอ้าไปไหนมาล่ะเนี่ย ฉันไปร้านทองมาละจ้ะ
ผมยังไม่เปิดไมค์
แหมมีทองใส่ซะด้วย
ดูมันก่อน
เย็บผ้าจนรวยซื้อทองใส่ได้เลยเหรอ เปล่าจ้ะฉันไปถ่ายออกมาเดือนที่แล้วค่าใช้จ่าย
เกมนี้ผมดูทรงแล้วยังไงก็ไม่ชนะ ดูทรงนะ
นี่มีทองไว้ใช้
ตีผมมันตึงเกิน
จ้า ฉันก็สะสมเอาไว้น่ะ เผื่อว่าวันหนึ่งทำงานไม่ไหวจะได้ไม่เหนื่อย คนไม่มีลูกหลาน ก็ต้องเตรียมตัวไว้ตอนแก่แบบนี้แหละเนาะ ได้แล้วจ้า
อยู่แม่งตรงนี้แหละจะไม่วิ่งไปด้วย
ขอบใจจ้ะ ป้าพาคิดเงินด้วยค่ะ จ้า เจ็ดสิบจ้า
เอาแยะ เบอร์สี่นี่แม่งสุดยอด
ได้จ้า
ตึงจัด
ตาย
First blood.
ขอคำหน่อยนะคำได้ไหม
โอ้โหกากชิบหายเวน เอาไอ้สัตว์
ใจเย็นๆนะ
ใครใครกากเพื่อนใครกาก ฮะไอเบอร์สี่ใครกากมึงพูดได้ถูกนะ
สัตว์ อะไรครับน้องอะไรครับ
มึงมึงพูดได้ถูก มึงมึงพูดได้ถูกว่าใครกาก
Double kill.
ตาตายซะ
เออกูไม่รู้ใครนะไอ้ที่คือตั้งแต่เกมที่หนึ่งยังยังเกมที่สามเกมที่สี่เลยเนี่ยคือเห็นตายก่อนเพื่อนตลอดอ่ะ โอ้โห ใครว่ากากอ่ะฮัลโหล ใครกากเหรอวะ
ใจเย็นๆนะ
วิ่งไปตายก่อนเพื่อนตลอดเลยยังมาบอกว่าคนอื่นกากไอ้เหี้ยมึงนี่ไม่ดูกระจกส่องกระจกชะโงกดูเงามึงเลย เนี่ยตายก่อนเพื่อนอีกแล้วอ่ะเออคืออะไร
เยี่ยมเลย
First blood.
ใครว่ากากอ่ะฮัลโหล งั้นตอบตอบกูให้ชัดหน่อยดิ กูนี่อย่างชอบไอ้แบบนี้
Double kill.
เอาไม่ไหวเหรอเพื่อน
Double kill.
<coughs> บอกแล้วเผื่อใจตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
ใจเย็นๆนะ
ท่าไหนให้หมด หลังก็อย่าลืมเราทำอาชีพนะลืมใส่ผมได้ยังไง
เยี่ยมเลย
Triple kill.
ขอบคุณนะ
ก็นั่นแหละ <laughs> เผื่อใจตั้งแต่ต้นเกมแล้วว่ายังไงก็เอาเอาชนะฝั่งตรงข้ามไม่ได้ ตี้เรามันตึงเกิน <laughs> โดยเฉพาะไอ้เบอร์สี่นี่ตึงกว่าเพื่อน <laughs> เชิญมันเข้าตี้มันจะกล้าเข้าตี้กูมาปะเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนก็ไปหน่อยดิ ครับเพื่อนเรานะเดี๋ยวส่องไอดีให้ดูก่อน เอ้โหดูแต้ม ดูแต้มนะดูแต้ม
เมาแล้วขับแบบนี้เดี๋ยวก็ขับตก
เนี่ย นะ
ใครครับกากพูดให้ชัดหน่อยใครกากเหรอ
เดี๋ยวกูสั่งครับน้องกูสั่งครับไอ้เหี้ยกูสั่งห้องให้สั่งมาดิสองหนึ่งครับน้องมาดิ
คือคือเกมเมื่อกี้อ่ะเอาจริงๆดูแล้วไม่ต้องมาสร้างห้องหรอก มาท้าสร้างห้องเว้ยเออเดี๋ยวผมยังไม่ได้บอกนะว่าผมทำคลิปเดี๋ยวผมรอโอกาสมันก่อนให้มันมันออกตี้มันมาก่อนนะอืม เดี๋ยวเราจะบอกมันว่าเราทำคลิปนะครับไอ้คือผมให้ดูนะผมเล่นไม่กี่นาทีนะวันนี้
บอกแล้วไงว่าเมาอย่าขับ
ยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วผมก็ไปเจอตี้นี้ <laughs> ตึงจัด มันเริ่มเกมไปแล้วมันเริ่มเกมไปแล้วเดี๋ยวรอก่อนนะครับรอก่อน รอก่อนเดี๋ยวผมจะ stop คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะเออ ผมแคปแคปไปยังวะเดี๋ยวมันมันเข้าไปเล่นอีกเกมแล้ว
แล้วทีนี้จะกลับไปขับรถยังไงล่ะ
ไอคนตึงในตี้เนี่ยตึงกว่าเพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องทำคลิปให้มันดูเฮ้ยเป็นหัวแคนด้วยหรือเปล่าเนี่ย แม่เป็นหัวแคนด้วยนะ พูดเป็นเล่นไป เป็นหัวแคนด้วย
งั้นเอาตามสั่งง่ายๆแล้วกันนะสี่สิบบาท
เดี๋ยวรอให้เขาออกมานะเดี๋ยวผมจะ ตัดคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอโอกาสให้มันออกมาก่อนเพราะผมยังไม่ได้บอกมันนะว่าผมทำคลิปนะเออเรายังไม่ได้บอกเขาว่าเราทำคลิปเดี๋ยวเราจะบอกเขาว่าเราทำคลิปเดี๋ยวให้ให้เจ้าตัวเขามาดูสภาพเขาหน่อยว่า ไอ้ที่มาเปิดไมค์ว่าคนอื่นเล่นอะไรเออนั่นแหละเดี๋ยวให้มันมาดูให้มันมันดูสภาพมันหน่อยสิ <laughs> ถือว่าดีนะที่ผมได้บันทึกคลิปไว้นะครับมีหลักฐานให้ดูตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมนะผมเผื่อใจไว้แล้วเพื่อนๆก็คงเห็นเนาะว่าผมพูดว่าเผื่อใจไว้แล้วว่ายังไงก็เอาชนะฝั่งตรงข้ามไม่ได้และก็เป็นจริงเหมือนที่ผมพูดไว้นะ เดี๋ยวรอให้เขาออกมาจากตี้ก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บ โอเคตอนนี้ก็เขาเชิญมาแล้วนะครับอืมเดี๋ยวผมจะถามก่อนหน่อยที่มาท้าสร้างห้องนี้เก่งมากใช่ไหมอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง เร่งเสียงให้มันพอประมาณ อ่าพอคนตึง <laughs> รีบกดเข้าเกมไปไหนวะ ฮะ เอาเงียบ เงียบกับล่าสุด โอ้ไม่ต้องมาท้าเขาหนึ่งหนึ่งหรอกฮัลโหล เพราะคนเก่ง <laughs> เก่งแต่เชิงอ่ะ เออไม่รู้ใครแม่งเล่นอย่างกากอ่ะเออไอ้เหี้ยคือโคตรกากจริง แม่งเล่นก็แบบเหมือนเล่นแบบโง่ๆอ่ะ ปิ้งไปตายตั้งแต่เกมที่หนึ่งอย่างเกมสุดท้ายอ่ะไม่รู้ใครไอ้เหี้ยไม่โคตรโง่อ่ะโคตรกากอ่ะจริง <laughs> ไม่รู้ว่าใครผมว่ามันว่าตัวมันเองหรือเปล่าเนี่ย เล่นอย่างกากก็บอก <laughs> เพื่อนไม่อยู่ไม่กล้าเปิดไมค์อะตอนนี้ ฮะฮัลโหลเพื่อนไม่อยู่ไม่กล้าเปิดไมค์เหรอ เห็นในเกมก็เห็นพูดมากนะไม่รู้ใครนะพูดมากตั้งแต่เกมที่หนึ่งนะ พอออกตีมาไม่กล้าพูดกับเขา อันนี้สภาพหัวแคนเหรอเนี่ย อ่ะอันนี้เอ่อชื่อช่อง YouTube พี่นะไอ้น้อง เดี๋ยวมารอดูคลิปเกมที่เล่นเจอพี่ก่อนหน้า และโดนพี่จัดให้ไปชุด ชุดหนึ่งชุดเล็กๆอ่ะเออ เดี๋ยวมารอดู มารอดูสภาพนะว่าใครไม่รู้เล่นโคตรกาก กากไม่พอนะ เล่นโคตรโง่อะ กล้าพูดคำนี้เลยนะ จริงๆ กล้าพูดคำนี้เลย ยังมาเปิดไมค์ขิงคนอื่นอีก อ้าวออกไปแล้วครับตอนนี้ ออกไปแล้วเผลอๆเดี๋ยวลบเพื่อนเราด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ รอดู อ้าวมันออกไปนี่ ผมพูดแล้วยังไม่ทันขาดคำ คือ ถ้ามันรู้ว่าเราทำคลิป คือผมเจอมาเยอะไงไอ้พวกประเภทเนี้ย จนผมรู้เชิงมันหมดแล้ว เพื่อนๆเห็นปะผมพูดแล้วว่าเดี๋ยวมันลบเพื่อนว่ามันลบเพื่อนเราไปเลยว่า พอมันรู้ว่าเราทำคลิปมันก็จะ เชิงนี้ตลอดนะครับ อืม แต่ถ้ามันไม่ถ้าถ้ามันรู้ว่าถ้าสมมติถ้ามันไม่รู้ว่าเขาทำคลิป มันก็จะเก่งอยู่อย่างเงี้ยเก่งอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆอืม แต่ถ้ามันรู้ว่าเขาทำคลิปเนี่ยดูกรณีนี้ยกตัวอย่างเลย ออกตี้ไปแล้วก็ลบเพื่อนเราทิ้งนะครับ เราให้ชื่อช่องเขาไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูในใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับ ว่าเจ้าตัวเขาเนี่ยจะกล้ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้หรือเปล่า แต่ผมดูนะ ประมาณผมตีไปเลยประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียวอะมีเปอร์เซ็นต์เดียวที่มันจะกล้ามาคอมเมนต์มีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่กล้ามาคอมเมนต์ครับมีเปอร์เซ็นต์เดียวที่มันจะกล้ามาคอมเมนต์เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็ดูยกตัวอย่างอย่างนี้ก็พอ พอมารู้ว่าเราทำคลิปมันก็ไม่กล้าอยู่ในตี้เรานานนะครับ อืม ออกตี้เราไปปุ๊บออกลบเพื่อนเราเลยเห็นไหมอืม ก็ตามสภาพนะครับ ตามสภาพเดี๋ยวเราจะทำคลิปเลยแล้วกันนะครับ ก็ผมก็เสียเวลาไปประมาณเกือบเกือบสิบนาทีนะเพราะว่าผมออกมารอเขาหน้าล็อบบี้เพราะว่าเพื่อนๆก็คงเห็นช็อตก่อนหน้าเขาเข้าตี้ไป ตอนแรกเขาจะท้าเราสร้างห้องแต่เราไม่เล่นด้วยกับเขานะครับ แล้วเขาก็หนีเข้าเกมไปนะครับ แล้วผมก็ออกมารอหน้าล็อบบี้เขาประมาณเกือบเกือบสิบนาที พอเขาออกมาปุ๊บ เพื่อนเขาไม่มีไม่มีเพื่อนนะเขาก็ไม่กล้าเปิดไมค์นะครับเขาก็ไม่กล้าเปิดไมค์เขาก็เงียบนะครับ แต่เขาก็พิมพ์มาเงียบนะครับ อืม มีการบอกว่าอย่าพูดมากนะ แม่งตัวเองพอในเกมนี่เห็นพุ่งแต่เกมที่หนึ่งยังเกมที่สี่อ่ะ จริงๆ อย่างฮานะไอ้พวกนี้ แป๊บนึง โอเคนะครับ เดี๋ยวก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ ตบสั่งสอนตัวตึงที่ตึงแค่ปากแต่เล่นคือโคตรโง่ ผมกล้าพูดคำนี้นะครับ เพราะถ้าไม่ให้พูดคำนี้ก็ไม่รู้ว่าพูดคำไหน เพราะว่ามันเพื่อนๆก็คงเห็นแล้วเนาะว่า เจ้าตัวเขาเนี่ย เห็นวิ่งไปตายตั้งแต่เกมที่หนึ่งเกมที่หนึ่งเกมที่สองเนี่ยเขาทำ damage ไม่ได้เลยนะครับทำ damage ไม่ได้เลย คือไม่ได้สัก damage เออ มีเกมที่สามมั้งที่เขาเริ่มตี damage ขึ้นมานะครับ อืม แต่ก็ damage หลักร้อยเนาะอืม ก็นั่นแหละครับ ตามสภาพเดี๋ยวเราจะทำคลิปให้เขาดู โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยและกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube ราชาขี้แอ็คด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ